ครับตอนนี้เราอยู่ที่กมสี่สิบสี่นะครับตลาดนัดกมสี่สิบสี่ นะครับ ก็จะมีก่อนจะจะเข้าเราต้อง อ่าวัดไข้ก่อนนะ
ครับผมวัดไข้ใส่เจล
วัดไข้ใส่เจล นะ แล้วก็แนะนำเขาเนาะ อ๋อเรามีลงทะเบียนด้วยใช่ไหมฮะ อ่าถ้าไม่ถ้าถ้าถ้าเกิดมีคนไข้เนาะเราก็จดจดทะเบียนไว้นะ โอเค ครับก่อนที่จะเข้าตลาดนัดนะครับที่ก กมสี่สิบสี่นะครับเราก็ต้องมีการ อ่าวัดไข้ ล้างมือ นะ อ่ะอยู่ด้วยอยู่ด้วยถ่ายรูปหน่อย อ่ะ แล้ววันนี้เป็นวันแรกเนาะ หยุดมาหลายวันละเดือนกว่าแล้วนะตลาดนัดกมสี่สิบสี่นี่เป็นวันแรกนะแต่ว่าเราต้องปฏิบัติตาม มาตรการ ของอ่าจังหวัดตากของอำเภอพบพระเนาะ ครับขอบคุณมากนะ บ๊ายบาย ครับวันนี้บรรยากาศวันแรกของ ตลาดนัดกมสี่สิบสี่นะครับ วันนี้วันแรก ก็ วันแรกก็เงียบๆนะครับ ยังเงียบๆอยู่ นี่ หยุดนานเป็นไงบ้างวันแรก ก็ลูกค้าก็เรื่อยๆนะ เงียบๆนะวันแรกนะครับ นี่ก็เขาเรียกอะไรไส้ อ่า ลูกชิ้น นะครับวันแรกยังเงียบๆอยู่
ลิ้นจี่ครับ
ลิ้นจี่ลิ้นจี่โลเท่าไหร่
สามห้าครับสามโลร้อยครับ
สามห้านะ โอเค
ครับผม
เอามาดูหมูกัน นี่ร้านหมูก็ปฏิบัติตามระเบียบ ของ อ่าคำสั่ง จังหวัดนะครับ ปฏิบัติตามนโยบายของท่านนายอำเภอพบพระ เป็นไงบ้างเพิ่งวันแรกนะ
ก็คนก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ครับ
ยังไม่ค่อยรู้นะ
ครับผม
เริ่มขายวันแรกแล้วทุกวันอังคาร พบกันที่กมสี่สิบสี่
ครับผม
เหมือนเดิม นะครับแต่ก่อนเข้ามาก็ต้องมีการวัด ไข้
ครับผมวัด
อ่า นะครับ หมูเจ้าเดิมเจ้าเก่ามาเหมือนเดิม เอ้านี่โรตีโรตีพะเยา โรตีพะเยา เอาให้พี่ ห้า ไม่ต้องใส่ไข่ ไม่ต้องใส่อาทิตย์หน้าเดี๋ยวมานะ นี่ อ่าโรตีพะเยาซิ่ง ปฏิบัติตาม มาตรการของ อ่า จังหวัดตาก ของ ท่านนายอำเภอพบพระนะครับ นี่ร้านแว่นก็ปฏิบัติตาม ระเบียบตามมาตรการของเขานะครับ วันนี้เป็นวันแรกเนาะจะเงียบหน่อย แต่ก็ ปฏิบัติตามยังไงนะฮะมาช่วยกันอุดหนุน ตลาดนัดกมสี่สิบสี่ ปิด เดือนกว่าแล้วฮะวันนี้เป็นวันแรกนะ สวัสดีครับ นี่ปฏิบัติตามมาตรการนะ อันนี้ก็คือน้ำเต้าหู้เจ้าเดิม แต่เงียบไป หนึ่งเดือนกว่า มาแล้ววันนี้ นะครับต่อไปก็จะขายทุกวัน อังคารนะครับ ก็จะมี น้ำเต้าหู้ รสชาติเหมือนเดิม อ่าขนมนะ ยังเหมือนเดิมนะอ่า ใหม่ๆยังเงียบอยู่นะ นี่ร้านผักก็ปฏิบัติตามมาตรการ ใส่แมส หยุดกันเดือนกว่าแล้วเนาะ ตอนนี้ผัก มาแล้ว ผักจากพื้นบ้านของอำเภอพบพระมาแล้ว มาช่วยกัน แล้ว ตอนนี้โรงเรียนยังไม่ไม่เปิดช่วยเนี่ยขายของอยู่ใช่ไหมโอเคเนี่ยปฏิบัติตามกติกาเลย ส่วนมากผักก็จะเป็นผักคนพบพระเรานะ คนบนดอยเราผักพื้นบ้าน นะ มาใช้ บริการได้ กะหล่ำลุย ช่วงนี้ประกาศเขียว ยังไม่ออกนะ ออกน้อยมีน้อย นะครับ เดี๋ยวลากันตรงนี้เลยนะครับ ผู้ชมครับ